ดีดีพาไปดูการขายหอยทอดอย่างไรให้โลกจำนอกจากรสชาติต้องอร่อยแล้วลีลาต้องเด็ดแบบนี้ด้วยค่ะ โอ้โห ร้องเล่นเต้นผัดกันมันนัวสุดๆไปเลยนะคะสำหรับลีลาการขายหอยทอดของร้านเจ๊ขวัญหอยทอดหอยใหญ่ไข่แดงบ้านโคกอุดมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะแถมมาในชุดแม่มดสุดแซ่บค่ะบอกได้เลยว่าใครเดินผ่านเนี่ยไม่มองไม่ได้นะทั้งชุดลีลาแล้วก็กลิ่นหอมมันยั่วยวนนี่นะคะโอ้โหต้องแวะอยู่แล้วเราไปเจอคุณกิตติพิษนะคะเป็นเจ้าของร้านหอยทอดเจ๊ขวัญก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เป็นศิลปินเปิดหมวกร้องเพลงตามงานตามตลาดนัดทั่วไปแต่หลังๆรายได้ก็ไม่ค่อยจะดีจึงเปลี่ยนอาชีพมาเปิดร้านหอยทอดโดยใช้ความสามารถร้องเล่นเต้นกันแบบนี้แหละมาเพิ่มจุดเด่นของร้านเข้าไปแรกๆขายคนเดียวแต่มันเหนื่อยมากทั้งร้องเล่นเต้นผัดสุดท้ายก็เลยตัดสินใจชวนหลานสาวมาช่วยขายแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยพร้อมหาชุดแม่มดสุดแซ่บมาแต่งคู่กันแบบนี้เพื่อสร้างสีสันในการขายหอยทอดให้เพิ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ เจ๊ขวัญเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าไม่ใช่ว่าจะร้องเต้นอย่างเดียวแล้วลูกค้าจะเข้ามาอุดหนุนนะจ๊ะรสชาติของหอยทอดก็ต้องอร่อยด้วยเช่นกันไม่เช่นนั้นลูกค้าก็จะไม่มีทางกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอนแต่ละวันนะคะก็ขายหอยทอดได้วันละ150ถึง200 กล่องเลยทีเดียวส่วนราคาธรรมดา50พิเศษ60ไปเลยเห็นแบบนี้แจกพิกัดค่ะเจ๊ขวัญหอยทอดหอยใหญ่ไข่แดงค่ะขายที่ตลาดงานแสดงกองคาราวานนะคะชื่อตลาดงานแสดงกองคาราวานสินค้าตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนหน้าเขตอุตสาหกรรมบ้านโคกอุดมจังหวัดปราจีนบุรีงานจัดไปจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคมยาวๆไปเลยเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจอย่าลืมไปปักหมุดอุดหนุนหอยทอดร้านนี้นะคะลีลาเด็ดจริงๆจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ